สวัสดีค่ะคินฐิตินะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะพามาชมเป็นตลับทองพระปิดตากนกข้างหลวงปู่โต๊ะนะคะ หรือจะเป็นพระรุ่นอื่นๆก็ได้ที่ขนาดใกล้เคียงนะคะ ซึ่งใบนี้นะคะ เป็นงานแบบเรียกว่า minimal style นะคะ หน้าโอไม่มียกซุ้มนะคะ สภาพดีเป็นตลับทองมือสองนะคะ ไม่มีค่าแรงค่าสีนั่นเองนะคะ แล้วก็ชื่อเดี๋ยวรีวิวเลยนะคะ เป็นแบบเปิดหน้าหลังพี่เขาใส่เป็นแบบรองยางมานะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ก็ปิดสนิทดีนะคะแล้วก็แกะลายสวยๆ แกะลายลึกๆนะคะ ชึบโอ้น้อง โอเค อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็ปิดสนิทเช่นกันนะคะ แกะลายสวยเหมือนกันเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วก็ นี่นะคะแล้วก็ด้านล่างนะคะบานพับต่างๆ ใช้งานได้ตามปกตินะคะ ไม่มีฉีกขาดใด ๆ แล้วก็ด้านบนนะคะ ด้านบนนี่นะคะ ห่วงของเขานะคะ รอยบิดน้อยมากนะคะ ก็ท่านไหนนะคะ แบบเรียกว่าสะดวกหรือถนัดในการแบบดูแบบรูปมากกว่าก็ทักข้อความมาได้เลยนะคะ ทางเพจหรือทางไลน์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวคินส่งรูปให้นะคะ ส่งรูปเพิ่มเติมได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็จะเหมือนกับด้านหน้าเลยนะคะ เพราะว่าเป็นแบบเปิดหน้าหลังนี่นะคะ ชึบ แล้วก็มาเปิดด้านในวัดขนาดกันดีกว่า อ้าว เมื่อกี้คินก็รีวิวอ๋อด้านหลังเอาใหม่ <laughs> มึนเองนะคะ ด้านหลังอันนี้ก็เหมือนกับด้านหน้าเหมือนกันนะคะ เหมือนกับเมื่อกี้เลย ชึบ นี่ไปไวๆเลย จะได้ไม่นานมากนะคะ แล้วก็ขนาดนะคะ ความกว้างด้านในนะคะ ตรงกลางนะคะ อยู่ที่ 2.5 เซนนะคะ แล้วก็ความสูงด้านในนะคะ อยู่ที่ 3.1 เซนค่ะ แล้วก็ปิดชึบ นี่กึบสนิทดี ขนาดความกว้างที่หน้าจอนะคะ อยู่ที่ 2.3 เซน แล้วก็ความสูงของหน้าจอนะคะ อยู่ที่ 2.8 เซนค่ะ แล้วก็นี่โอเค ก็ขนาดน้ำหนักของใบนี้นะคะ ไม่หนักมากกำลังดีนะคะ 11.17 กรัมนะคะ ใส่ปิดตากนกข้างหลวงปู่โต๊ะหรือจะเป็นพาร์ทรุ่นอื่นๆก็ได้ที่ขนาดใกล้เคียงค่ะ ท่านไหนสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหนหรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่งสอบถามได้ทางไลน์ @tk666 หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติหรือด่วนโทร 0899866685 ค่ะ ร้านอยู่ชั้น 3 ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานร้านอยู่โซนใหม่ตรงกลางเลยนะคะเผื่อท่านไหนอยากแวะมาแบ่งปันตลับทองกรอบทองพระเครื่องพระทองคำคินฐิติก็ยินดีรับเช่าค่ะ วันนี้คินฐิติขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ